สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปไหนกันคะน้องแก้ว
เราจะไปกฐินที่จังหวัดแพร่
ตามไปเลยค่ะ
ไปเลย อ่ะค่ะ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงจังหวัดแพร่แล้วนะคะ ที่
วัดรัตนชุมพลเมธารามค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะมีพิธีนะคะ ต้อนรับคณะเจ้าภาพนะคะที่มาจากจังหวัด
สมุทรปราการค่ะ
ปราการใช่ค่ะ แล้วก็เป็นพิธีตกแต่งองค์กฐินนะคะ ในงานนะคะก็จะมีการต้อนรับนะคะจากชาวบ้านนะคะ มีการแสดงแล้วก็มีดนตรีนะคะ มีอาหารเลี้ยงมื้อเย็นนะคะ ก็จะเป็นจัดเป็นขันโตกเนาะน้องแก้วเคยกินไหม
ใช่ อาหารเหนือทั้งนั้นเลยนะคะ โดยแต่ละอย่างเนี่ยอร่อยมากค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็น ต้นกฐินนะคะ ที่เขาจัดแต่งกันอยู่นะคะ
ค่ะ เดี๋ยวไปเชิญชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
นี่ก็เช้าแล้วนะน้องแก้ว
เอ๊ะวันนี้พี่บีแต่งตัวแปลกๆนะคะเนี่ย
สวยใช่ไหมน้องแก้วก็แต่งตัวแปลก
สวย วันนี้เรามีไปไหนกันเหรอคะ
ๆ วันนี้นะคะเรามีแห่องค์กฐินนะคะ วันที่ 15 เนาะตอนเช้า 9 โมง
อ๋อ งานที่คุณวิทูลและคุณจินตนารัตนเมธานนท์เนี่ยเป็นประธานในการทอดกฐินครั้งนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เอ๊ะแต่เรามาจากบริษัทอะไรเนี่ย
บริษัทเบสท์เวิลด์ อินเตอร์พลาส เบสท์เวิลด์ พริ้นติ้ง พลาส และ
และบริษัท BSS Solution 1978 ค่ะ
BSS Solution 1978 ค่ะ เอ๊ะแต่ว่าตอนเนี้ยมันยังเช้าอยู่เลยนะพี่บี
เราเริ่มกฐิน8-9 โมงใช่ไหม
อ๋อใช่ที่ว่าเริ่มแห่จาก ที่บ้านไปวัดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราเริ่มนะคะเราตั้งขบวนเนี่ยตอน8 โมงแล้วเราก็จะแห่ตอน9 โมงเนาะแต่ตอนนี้มันยังพอมีเวลาอยู่ เดี๋ยวพาน้องแก้วไปเดินชมบรรยากาศตอนเช้าที่นี่ดีกว่า
ดีเลยค่ะ ไปกันเลย
ไปกันเลย ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณวิทูลรัตนเมธานนท์นะคะ ผู้ที่จัดงานในวันนี้นะคะ อยากจะขอสอบถามคุณวิทูลหน่อยค่ะว่าอันนี้มีแรงจูงใจอะไรคะที่คุณวิทูลได้มาทำกิจกรรมตรงนี้อะค่ะ
ครับจริงๆแล้ว เรามาทอดกฐินที่วัดแดนชุมพลนะฮะ หมู่ 4ซึ่งเราได้สร้างโรงทานนะฮะทีนี้ โรงทานรัตนเมธานนท์นะครับ ทีนี้เบิร์นทางคุณขวัญเนี่ยนะคุณเบญจมาศถิ่นจันทร์เนี่ยนะครับ ก็อยากจะ สร้างวัดนะฮะก็เลยขอซื้อที่ซึ่งก็มีผู้เสนอที่ก็คือ กำนัน
ครับ กำนันคำปันธรรมใจ
คำปัน นะฮะ
กำนันตำบลแดนชุมพล
ก็ซื้อที่รู้สึกว่าจะประมาณ8ไร่ นะฮะมูลค่าประมาณ3 ล้านกว่าก็เลย มีอยากจะให้ กำนันให้ทาง ชาวบ้านในหมู่หนึ่งตรงนี้ ได้มี จิตศรัทธาในการทำบุญร่วมกัน จึงได้ ดำริที่จะสร้างวัดนะฮะเพื่อเป็นสะพานบุญให้กับ ชาวแดนชุมพลครับเมื่อประมาณ5 ปีที่แล้วนะครับ5 ปีที่แล้วครับ
ค่ะขอบคุณนะคะแล้วก็ กำนันนะคะ
ครับผม
ค่ะ
คือจุดประสงค์เริ่มต้นนะฮะอยากให้ชุมชนได้มีความสามัคคีกัน เป็นด้านจิตใจของทางพระพุทธศาสนาเป็นยึดเหนี่ยวจิตใจเกาจิตใจให้เป็นคนดีนะทีนี้ได้ดำรงการดำเนินทางท่านวิทูลรัตนเมธานนท์ ได้ตกลงกันครั้งแรก ในพื้นที่ตรงนี้8 ไร่ 4 ล้านแต่ผมก็มีจิตศรัทธา ที่ร่วมทำบุญกับท่านวิทูลขนาดคนอยู่ที่อื่นก็ยังมาทำให้เราก็เลยลด ตกลงกัน3 ล้าน 2เท่ากับ800,000ก็ร่วมบริจาคไป แล้วตัวผมเองก็ กุฏิหนึ่งหลังก็ได้ถวายให้เป็นที่พักสงฆ์อยู่ตรงนี้จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ
ค่ะและนี่ก็เป็นบุญใหญ่นะคะของวันนี้นะคะ ก็ อยากจะเชิญชวนนะคะ ท่านผู้มีจิตศรัทธานะคะ ถ้าท่านใดอยากที่จะทำบุญนะคะ ร่วมกันทำบุญเนี่ยสามารถ ได้ที่ตรงนี้นะคะ ค่ะและ ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณวิทูลแล้วก็กำนันนะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับกิจกรรมนะคะ ในวันนี้ต่อไปเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณสนั่นถิ่นจันทร์นะคะ เป็นประธานคณะกรรมการก่อตั้งวัดนะคะ อยากจะสอบถามความรู้สึกของคุณสนั่นหน่อยนะคะ ที่ทางคุณวิทูลรัตนเมธานนท์และคณะ เบสเวิลด์นะคะ ได้เข้ามาทอดกฐินในวันนี้ค่ะ
ผมก็รู้สึกว่าดีใจและก็ปลื้มใจ ที่ท่านมีน้ำจิตน้ำใจและซื้อที่ แล้วก็พร้อมด้วย มี กฐินมา ครับ มา ทำการก่อสร้าง วัด ในแห่งนี้ที่แดนชุมพลหมู่หนึ่งนะ รู้สึกดีใจมากๆศรัทธาชาวบ้านก็เหมือนกัน เราร่วมจิตร่วมใจ สร้าง ตั้งอกตั้งใจ คือเป็นบุญวาสนา แดนสุพลหมู่หนึ่งเหลือเกิน ภูมิใจมากที่ท่านมีจิตศรัทธา ได้ <coughs> ซื้อที่ แล้วก็ ซื้อแล้วยังนะ ท่านก็ได้มา ทำกฐิน เป็นเงินทองเยอะแยะ ที่มาช่วยสร้างต่อไป คงจะเป็นทุกๆปีแหละครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ท่านอื่นต่อนะคะ
เป็นตัวแทนของคณะทอดกฐินนะคะ ภายในวันนี้อยากจะสอบถามพี่กิตค่ะ ว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาร่วมทอดกฐินในวันนี้ค่ะ
ก็ เป็นครั้งแรกนะ ที่ได้มานะครับ แล้วก็ เป็นตัวแทนเพื่อนพนักงานของกลุ่มบริษัทเบสเวิลด์ดีกว่านะครับ แล้วก็ รู้สึกประทับใจนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานทอดกฐินสามัคคีประจำปี 2564 ซึ่งนำคณะโดยทางท่านวิทูล แล้วก็คุณจินตนารัตนเมธานนท์ นะครับ ซึ่ง พวกเราเนี่ยนะครับได้มีการ เขาเรียกว่าร่วม นะครับ ร่วมกันในการนำเงินนะครับ ในการที่จะมาเข้าสู่พุ่มกฐิน นะครับ พนักงานทุกคนมีส่วนร่วมทั้งหมดนะครับ และเราก็ รู้สึกว่า พลังของการทำบุญในครั้งเนี้ยของพนักงานทุกๆคนเนี่ย นะครับ ที่ได้ร่วมกันทำเนี่ยน่าจะส่งผลบุญกลับไปยังตัวพนักงาน แล้วก็ ครอบครัวนะครับ แล้วก็ บริษัท นะครับ ที่จะทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ทั้งกิจการของบริษัท ทั้งในส่วนของตัวพนักงานเองไปจนถึงครอบครัวอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็คิดว่าในปีถัดไปนะครับ เราก็จะร่วมไม้ร่วมมือนะครับ ร่วมแรงร่วมใจกันในการนำกฐินนะครับ มาณ วัด แห่งนี้อีกนะครับ ในปีหน้านะครับ ก็ประมาณนี้ ครับ
ค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะไปเชิญชมบรรยากาศแล้วก็สัมภาษณ์ผู้ที่มาร่วมงานภายในงานกันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กับผู้ร่วมทำบุญในงานทอดกฐินวันนี้นะคะ ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยค่ะว่าในการมาทำบุญครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกประทับใจนะครับ ประทับใจครับแล้วก็การต้อนรับเป็นอย่างดีครับผม
ค่ะ
แล้วก็ ทุกคนชาวบ้านแล้วก็ คนที่มาร่วมทำบุญก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ ประทับใจมากครับผม
แล้วอย่างนี้พี่จะชวน ผู้ชมทางบ้านนะคะ มาร่วมทอดกฐินยังไงบ้างคะ
ก็ผมว่านะครับ ช่วงนี้ก็เป็น ช่วงที่โควิดมันเริ่มดีขึ้นเนาะ แล้วก็เป็นโอกาสอันดีที่ทางเราจะได้มีโอกาสร่วมทำบุญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดหรือว่าสถานที่ต่างๆ ที่เราศรัทธานะครับประเทศไทยมีวัดเยอะแยะนะครับ ผมอยู่ที่จิต ศรัทธาหรือว่าความตั้งใจของเราว่า เราจะไปทำบุญตรงจุดไหนทำบุญกับที่ไหนนะครับ อยู่ที่ ความตั้งใจมากกว่านะครับ แต่ผมก็อยากให้ทุกคนที่มีโอกาสทำบุญนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงนี้ก็เป็นช่วงกฐินเนาะออกพรรษาแล้วก็ มีโอกาสก็เข้าวัดทำบุญนะครับ เพื่อให้ เป็นบุญสะสมให้กับชีวิตเราเพื่ออนาคตหรือว่า ต่อๆไปได้นะครับผมครับ
ค่ะ อันนี้ก็ขอบคุณพี่ทีบ้างนะคะ ที่มาให้สัมภาษณ์ในวันนี้ เดี๋ยวเราไป สัมภาษณ์คนต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้ก็อยู่กับพี่เฉลิมพลนะคะ เป็น ผู้ดำเนินการในการทอดกฐินในวันนี้นะคะ อยากจะสอบถามพี่เฉลิมพลนิดนึงค่ะว่า มีความรู้สึกยังไงที่คุณวิทูลและคณะเข้ามาทอดกฐินในวันนี้ค่ะ
ครับรู้สึกดีใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ทางคุณวิทูลและคณะนะครับเนาะนำกฐินมาทอดณวัดของเราแห่งนี้นะครับ ซึ่งเป็นที่ภาคภูมิใจและก็เป็นความตั้งใจนะครับ ของคณะกรรมการวัด คณะกรรมการหมู่บ้านที่ได้จัดเตรียมการต้อนรับ และก็ต้อนรับคณะกฐินวันนี้อย่างเต็มที่นะครับ โดยมีทั้งกิจกรรมภาคกลางคืนเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ โดยมีงานเลี้ยงขันโตกตามประเพณีของล้านนาเนาะและวันนี้ก็จะมีกิจกรรมทอดกฐินเรียบร้อยนะครับ ช่วงบ่ายก็จะเป็น งานรำวงย้อนยุค คือแบบสาวรำวงเราก็ใช้แม่บ้านนะกลุ่มแม่บ้านในหมู่บ้านนะครับ ไม่ได้จ้างกันมาเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นความสามัคคีและความตั้งใจของชุมชนนะครับ ที่อยากให้วัดของเราสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับทางนี้ก็ขอขอบพระคุณทางคณะเจ้าภาพและผู้ร่วมสมทบทุนในการทอดกฐินครั้งนี้ทุกท่านครับ ขอบพระคุณครับ
ค่ะอยากจะขอบคุณพี่เฉลิมชัยมากนะคะ ที่ให้สัมภาษณ์ในวันนี้ขอบคุณค่ะ